แต่ว่าที่เรากำลังจะทำกันนะครับในวันนี้นะครับแปลกประหลาดพิสดารมหัศจรรย์พันลึกติ้งไอเดียขึ้นมาว่าอ้าวงั้นพี่บีมก็ควรจะลองติดหนวดดูโอ้มีลูกสาวต้องไว้หนวดไว้เครา
ใช่ใช่เพราะว่าสองคนด้วยไงใช่ไหมเราจะไว้จุ่มจิ๋มไม่ได้เราต้องให้เต็มเซต
ไอเราติดหนวดเราก็เป็นผู้ชายมันไม่เท่าไหร่ไงเอออยากดูแบบนี้ติดหนวดไหม
งั้นเดี๋ยววันนี้เธอติดหนวดไปเดินตลาดกับเราด้วยเลยแล้วกัน
<laughs> ในจันหนวดเขี้ยวมาแล้วเย้เท่ไหม
ใส่ใส่นี่เพราะอะไรอาย
อายหนวดอายหนวด
เป็นไงล่ะอยากจะขรึมรับลูกสาว
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Beam Oil Channel นะครับผมหลายคนก็คงจะรู้นะครับว่าผมกำลังจะมีลูกสาวนะครับนี่อยู่ในท้อง
อย่าเรียกว่ากำลังจะเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเทปนี้ออนไปแล้วเนี่ยลูกเธอก็จะคลอดออกมาแล้วจ้ะ
อ่า อะไร
ใช่เทปนี้ออนหลังคลอดจ้ะ
นะดูสิ แต่ว่าที่เรากำลังจะทำกันนะครับในวันนี้นะครับแปลกประหลาดพิสดารมหัศจรรย์พันลึก
<laughs> ไม่จริงๆอ่ะพ่อพ่อที่เขามีลูกสาวเขาก็ทำกัน
อะไรทีมงานของเรา
<laughs> อ่าฮะ
อ่าฮะโปรดิวเซอร์ติ้งไอเดียขึ้นมาว่าอ้าวงั้นพี่บีมก็ควรจะลองติดหนวดดู
<laughs> ซึ่งไม่ไม่เข้ากันหน้า
โอ้โห นี่เมียนี้เมียนี้เมียนี้ที่รักอันนี้ลองติดดู แบบว่าขนมันเข้าปากไง ติดอย่างเงี้ยนะแล้วไปกินไอติมนะก็คือเละเทะ
มันไม่เข้ากันเนาะอันบนกับอันล่างอ่ะ
เอามาแต่มันมาเซตเดียวกันนะมันมีคิ้วด้วยนะ <laughs> มันมีคิ้วด้วย
แต่เธอไม่น่าติดอยู่นะคิ้วอ่ะเพราะเธอเป็นคนคิ้วเยอะไง
คิ้วเราก็เยอะอยู่แล้วเนี่ยดูดิมันมาด้วยกันเนี่ย
ไม่อันนี้หรือเปล่า
ต้องติดนานแค่ไหนเนี่ย
ก็วันนี้เราจะติดทั้งวันเลย เป็นการถือเคล็ด <laughs> งั้นเดี๋ยววันนี้เธอติดหนวดไปเดินตลาดกับเราด้วยเลยแล้วกัน
เออเธอไปทำอะไรอ่ะ
จะไปซื้อของกินไง
อ้าว
<laughs> บอยแบนด์ในตำนานมีหนวดครึ้ม
ยังไงล่ะ
ไหนหันมาก่อนดิปากเบี้ยวเปล่าอ๋อไม่เบี้ยวไม่เบี้ยว
หลัง โอ้มีลูกสาวต้องไว้หนวดไว้เครา
ใช่ใช่เพราะว่าสองคนด้วยไงใช่ไหมเราจะไว้จุ่มจิ๋มไม่ได้เราต้องให้เต็มเซตจมูก
บอกจริงๆแล้วเป็นขนจมูกจริงๆอะแหละที่ที่มันแย่
<laughs> อ๋ออ๋อที่ยาวเกินมันนี่คือขนจมูกยอมใจคนไว้หนวดจริงๆนะ <laughs> บ้าขนจักรแลยาวขนาดนั้น
ไอเราติดหนวดเราก็เป็นผู้ชายมันไม่เท่าไหร่ไงเอออยากดูแบบนี้ติดหนวดไหม
อันนี้เล็กแล้วเหรอ
อเล็กแล้ว แล้วสิแล้ว ว่าไงมาริโอว่าไงมาริโอเอา เออ
ยังไงวะอยากเห็นเฮ้ยเราก็ยังสวยอยู่
แกพูดได้ไงวะแกพูดได้ไงวะชินจังไงชินจัง
เรายังไม่ทำเธอขนาดนี้เลยนะ
จะบ้าเหรอที่รักนี่เรามีแต่สิ่งดีๆให้เธอทั้งนั้น ออกไปข้างนอกแล้วว่าเอาอะไรเบาๆดีกว่านะอย่างน้อยเวลากินแบบสมมุติว่ากินโรตีอะไรเงี้ยมันจะได้แบบไม่ต้องเข้าไปกับนมข้นนะ
งั้นเดี๋ยวรอลูกตื่นแล้วไปตลาดกัน
เดี๋ยวลูกตื่นแล้วเดี๋ยวมาติดหนวดลูกดีกว่า
ยอมหรือเปล่า
ก็ไม่แน่นะเราติดแบบนี้เนี่ยมันก็ยอม
ก็อาจจะยอมก็ได้นะ ให้ลูกอย่างนี้นะอย่างนี้อันนึงเนาะแล้วก็อย่างนี้อันนึงเนาะ
เธอติดแล้วเหมือนไอ้นี่เลยอ่ะโชกุนโชกุนเขาชอบไว้อย่างเงี้ยแล้วก็สองข้างเงี้ย
พอ เก็บหนวดกัน
ฮัลโหล
นี่นี่นี่อะไรหนูอะไร
เอาแบบนี้ดีไหมให้พ่อพ่อมีหนวดแบบนี้ดีไหมหอมแก้มสิ เป็นไงเป็นไง ไหนหันหันนะ
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
<laughs>
ไหนจันหนุดเขี้ยวมาแล้ว เดี๋ยวให้ให้พี่ธีดูสิ
นี่พี่วิ่งด้วย
เอาเปล่าเอาเอาแค่นี้ไหม
เอาเอาเอา
ไหนลองติดนี้สิ เท่จังเลยอ่ะลูก ไปเที่ยวกันไหม
ไปเที่ยวไหนอ่ะไปนะพี่สีอันนี้ให้ด้วย
จะติดเหรอถ้าไปจะติดใช่ไหม
ติให้พ่อพ่ออีก
ฮะอ๋อเออนะมันต้องมีนะตรงเหนือจมูกนะอันนี้วิธีติดตะดึงตะดึงหนึ่งสองสามอาดาเย่เท่ไหมเนี่ยดูสิดูยิ้มให้มามีดูสิ
ทำท่าหล่อสิทำท่าหล่อ
ทำท่าหล่อหน่อยทำท่าหล่อทำไง เอ้าทำไมอะลูกหลุดแล้ว
นี่ทำท่าหล่อเดินหากล้องนะ
เล่นอะไรไม่ได้เลย ปัญหาคือว่าแม่งคันจมูกชิบเป่งเลย
เดินไปเดินมาทำหนวดหล่นไหมแล้วก็เหลือแต่ข้างล่างอย่างเดียว <laughs> ของกินเขาอร่อยแล้วของกินเขาก็ไม่แพง
เฮ้ยเราอยากกินไอเนี้ยไอที่เราชอบกินอะแป้งจี่เออเราที่ต้องซื้อแป้งจี่
โอ้ใช่แป้งจี่ที่นี่ก็คือแบบทีเด็ดนะ
เด็ดมาก
ต้องมีผู้ใหญ่ใช่ไหมเพราะว่า
ใช่
ต้องมีผู้ใหญ่ใช่ไหมเพราะว่ามีคนเยอะ
ใช่
ต้องใส่มาด้วยใช่ไหมอ่าโด่นนนบีชอบโดมา
ใช โดนัทเหรอ
นบีว่าจะมีน้ำป่า
กินน้ำส้มไหมเอาน้ำส้มไหม
มีมีเหมือนกัน
เอาเอ็นหมูไหม
อ๋อเอ็นหมูเอาเอ็นหมูไหมบ่นเราว่าเมื่อกี้เราจะมาเดินทำไมแต่ว่าคนที่ซื้อก่อนคือบีมเลย
เอาลูกชิ้นเอาลูกชิ้น
นี่เอ็นหมูอยู่นี่
เออเอามาสองไม้นะ โดนัทอันนี้ไหมล่ะ
สีส้มพี่เดียวนี่ เอาโดนนะเอาแค่ชิ้นเดียว
<laughs> อันนี้ชิ้นหนึ่งด้วยละกันคนละชิ้นเนาะโอเคไหม bye bye เขาหน่อย bye bye หน่อยเลย bye bye หน่อยครับ <laughs> ป่ะป่ะป่ะมีไม่มีแต่คนเรียกหนูหรอพ่อชอบกินอันนี้อ๋อเดี๋ยวใจเย็นลูก
อันนี้เราไม่ชอบกิน
น้องพี่ชอบกินเหรอ โอเคเก้าสิบมันมีจ่าย น้องพี่คนไหน
เดี๋ยวไปกินบนรถนะครับ
น้ำพริกสีสี
น้องพี่กินสีอะไร
สีสีสี
กินได้เหรอ
เดี๋ยวขอป้านุชชิมเดี๋ยวขอป้านุชชิมโอเคไหม
ให้ให้เดี๋ยวให้ชิมนิดนึงแล้วกันโอเคไหม
เดี๋ยวขอป้านุชนะนี่ของป้านุชนะ
ไปไหนต่อ
ขอบคุณค่ะ
อ๋อเอาน้ำส้มให้น้องพีไหมอ่าสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
หลุดแล้ว เอานกกระทาทอดขายยังไงจ๊ะ
นี่ก็คือซื้อทุกอย่างที่แบบว่าบำรุงคนท้องบำรุงคนท้อง
เอาสี่สิบ คนท้องต้องกินโปรตีนไงเราก็จะต้องกินไข่ ร้านประจำนะ
อาพีอาพีอาพี
เอาพริกเหรอเอาพริกเหรอเอาพริกสีอะไร
สีเขียวเลยก็
โอ้โหสีเขียว
หนวดหลุดพี่พีบอกว่าเพราะพ่อหนวดหลุดอ่ะไม่กินแล้วใส่แมสลูก
ไม่ใส่ไม้เลย
อ๋อไม่ใส่แมสไม่ได้
ไม่ใส่ไม่ได้นะงั้นใส่หน้ากากพ่ออะ พ่อใส่แมสแทน
มันดึงไม่ถึงบีม ใส่ใส่นี่เพราะอะไร อาย
นะอายหนวดอายหนวด
ไม่ได้
อ่ะใส่ไม่ได้อ่ะถอด
อ๋อโอเคโอเคขึ้นรถเย็นๆ
อ่ะงั้นไปเลย
สตาร์ทรถป่ะ
ไม่ได้เลยไม่ได้เลยเนี่ยไม่ได้เลย
ไม่ใส่แมสต้องเอามือปิดปากเลยนะลูกเป็นไง
เป็นไงล่ะ อยากจะขรึมรับลูกสาวเป็นไง
เรารู้สึกว่าแบบติดหนวดแล้วมาเดินอย่างเงี้ยเหงื่อออกนี่หนวดหลุดง่ายมากแต่ว่าคนก็ยังจำได้นะว่านี่คือเรา
เขาจำลูกหรือเปล่า เขาจำลูกหรือเปล่า
วันนี้นะครับเรามาด้วย New Mitsubishi Xpander ใหม่นะครับผมคนเท่ๆกับรถเท่ๆ
รถคันนี้นี่มันยาวมาก
Let's go กลับบ้านกัน
จะบ้ากะ
พร้อมไหม
พร้อม
พร้อมสิสนุกไหมวันนี้
นี่
สนุก
สนุกอยู่คนเดียว คนเยอะกว่าที่คิดเนาะนึกว่ามาเร็วแล้วคนจะน้อย
อืม
ตลาดที่เราชื่นชอบนะ
ดูสิรถกระบะเต็มไปหมดเลย
ใช
อะไรครั่บ
เขามาซื้อของกันไงลูก
วันนี้เราก็คือได้นั่งรถที่แบบหรูหราไฮโซอีกแล้วนะ ดีนะ
ดีมากเลยเป็นไง
ต้องเสียงใหญ่ด้วยเหรอ มีหนวดแล้วเนี่ย
แต่ว่าวัสดุเขาดีจริงๆนะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
มันให้ความพรีเมียม
เรียบหรูดูดี
ติดไฟแดงก็ต้องคอยเหยียบเบรกแต่ว่าคันนี้ไม่ต้องนะเพราะอะไรรู้ป่ะ
เพราะเขามีออโต้โฮไง
ทำไมเธอรู้อ่ะคันนี้เนี่ยเขามีเบรกออโต้โฮนี่อยากจะเอาขายกขึ้นมาพาดตรงคอนโซลหน้าเลยนะแต่ว่ามันก็คงทำไม่ได้เนี่ยไม่ต้องเข้าเกียร์นะครับเหยียบ
ไปต่อได้เลย
คันเร่งแล้วก็ไปต่อได้เลยสบายเหมาะกับการขับขี่ในเมืองความสบายของเราเวลาเราเจอรถติดเราอยากจะผ่อนคลายเราก็มีนี่ฟังได้หมดไม่ว่าจะเป็น
ใช่
Android Auto หรือว่า Apple CarPlay ก็คือเราก็สามารถกดได้จากหน้าจอ เก้า นิ้วตรงนี้ได้เลย
อืม
ไม่ต้องมาคอยมายกโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็ไล่เพลงอะไรเงี้ย
อ่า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 
เดี๋ยวปุ๊บ นี่ดีนะที่เรามีพวงมาลัยแบบใหม่ที่มันจับกระชับมือทำให้การ
ใช่
control รถเนี่ยสามารถทำได้อย่างมั่นใจ
แล้วตรงนี้มันมีปุ่มอะไรบ้างเนี่ย แล้ว
รับสายโทรศัพท์วางสายมีเพิ่มเสียงลดเสียงเลือกเพลงอะไรอย่างนี้
ดีเนาะ มันไม่ต้องรบกวนสมาธิในการขับรถเนาะก็คือขับแล้วก็แบบกดๆอย่างนี้ได้เลย
ใช่ ใช่ ใช่
อร่อยไหมเอาอีกไหมครับ อะไรนะ พอแล้วเหรอ
หนูพี่ยังมีอยู่เลย
เอ้า
วันนี้ก็คือมากันหกคนติดที่นั่งคาร์ซีทด้วยนะให้เด็กๆแล้วพี่ๆก็นั่งอยู่ข้างหลังนะ
ใช่ ก็รถคันนี้เขานั่งได้เจ็ดที่นั่งไง
น้องพีนับสิกี่คน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
วันนี้เรามากันกี่คน
เก้าคนเหรอ
เก้าหก
สรุป มาตลาดสนุกไหม
สนุก
วันหลังมาอีกไหม
ได้ได้ไหม
พ่อพ่อพูดเล่นลูกไม่ไม่มาแล้ว
โอเคอีกก็ไหม
กินอะไรขนมขนมเขียว
ขนมเขียวเขาชอบ
ถ้าถึงบ้านแล้วเราไปกินกินขนม
กินขนมเหรอไหนเอามาเทียบกันหน้าหน่อยสิมันใหญ่เท่าหน้าหนูไหม
ไม่ใหญ่เลย
หรอ
ไม่ใหญ่เท่ากันเลย หัวพี่เล็ก หัวพ่อใหญ่เอาหัวมันมีก็ใหญ่หัวน้องพี่เล็ก
ทำไมพี่บัวต้องพี่เล็กอยู่คนเดียวเนาะ
ดูสิท้องฟ้ามืดแล้ว
ทำไงดีอ่ะ
ก็ถึงบ้านเราเนี่ยก็ถึงบ้านเราเนี่ยทางฝนเนี่ยเนี่ย
มีลูกเราก็พูดตลอดทางเลยนะ
ทางถึงบ้านแล้ว
ถึงบ้านแล้ว ถึงแล้ว
เดี๋ยวมีไปเปิดประตูให้
ถึงแล้วลูก พี่ทีชอบพ่อมีหนวดไหม ชอบไหม
ชอบ
ชอบเหรอ
หนูเป็นไป
ใส่ต่อก็ได้เดี๋ยวเข้าไปกับหม่ามีนะเดี๋ยวพ่อไปพาน้องพี่มาก่อนหนูชอบพ่อมีหนวดไหม
ชอบ
ชอบอย่างนี้ไหม
ชอบ
หนวดหลุดปะ หนวดหลุดไหมเนี่ย
ทำไมทำไมพ่อพ่อไม่ใส่หนูอีกแล้วล่ะทำไมพ่อพ่อไม่ใส่ไม่ใส่ไม่ใส่หนูอีกแล้วล่ะ
หืม ไม่ใส่อะไรอะครับทำไมกางเกงหลุดออกมาแล้ววะทำไมกางเกงหลุดออกมาแล้ววะเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน
ขลึมต้อนรับลูกสาว
คาบเลย
ต้องอย่างนี้ด้วยนะ
อะไรวะ
เอาเบียร์พี่เบียร์ได้ไหม
สวัสดีไก่จ๋า
ไม่อยากจะบอกว่าร้องได้เลย <laughs> เพลงเขาดังไง
ที่รักร้องหน่อย อ่าไหนอ่ะเราเป็นอะไรอ่ะลูก
เขาปวดท้อง
ปวดท้องอื้อเหรอพี่จ๋าได้ยินไหมว่าเสียงใครเดี๋ยวนี้เหรอ
เออนั่นแหละ
อะไรเหรอ
หืม
เป็นอันนี้เหรอ
เอออันนี้ไง ขอดูหน่อยขอพ่อดูหน่อยอันนี้ได้ไหมล่ะอันนี้ได้ไหมล่ะ
อ้าวพ่อมีอะไรเหรอ
หืมเจ้าของสำนักคุ้มภัยเว่ยเส้าเทียนเจ้าข้าพ่อของข้า
<laughs> พี่จีต้องไปลำไทยเก๊กกับพ่อละ
ร่วงเลย ผมผมก็ร่วงผมก็ร่วงผมก็ร่วง
ผมก็ร่วง
ผมร่วงเลยเหรอ
ยังพี่มีไฟด้วย
มีไมค์ด้วยเหรอไหนพี่ร้องเพลงหน่อย
ดูดูก้นดูก้นน้องพี่ทำอย่างนี้นะ
เออเอา ครับ
เดี๋ยวสวัสดีให้พี่อัดดู
ไปได้
<laughs> ทำหัวสั่นๆตึ๊ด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  เออติดหนวดกันติดหนวดอ่ะ one two three เอออ่ะร้องเพลงไก่จ้า
เรามา เก่งจริงอันนี้ ไอ้นี่ พี่ก็ไปยุ่งยุ่ง
ร้องอะไรของหนูเนี่ยพี่ดีมานี่เช็ดขี้มูกหน่อยสิ เสียลุกหมดพี่จีเนี่ยร้อยละห้าสิบก็คือไม่ใส่กางเกงไม่ว่าจะเป็นไลฟ์หรือคลิปหรืออะไรสวัสดีครับ
ไอ้จ้า
ทำหัวสั่นๆด้วยสิทำหัวสั่นๆกัน เพลงอะไรอ่ะ
จำจำ
<laughs>
มาแล้วไม่อะลูก
อืมโปรตีน
ใหญ่มาก
มันตะเกียบเลยเนาะ
เหมือนตะเกียบจริง
ทุ่งนี้
เผ็ดไหม พี่ทีบอกว่าเผ็ดไหม
เผ็ดไหมครับ
ทำไมเวลาพี่อ่านไปทางขวาหนูก็มาทางซ้ายล่ะลูก
หัดกัดแล้วยิ้มหวานหน่อยหันไปยิ้มหวานหน่อย
คุณยี่ยิ้มเลยอ่ะ
คนนี้
คนไหนยิ้มครับ
คนคนไหนยิ้ม พ่อชอบตอนน้องพี่ยิ้มเงี้ย จบแล้วดีกว่า
มันไม่จบ
หนูชอบไปเดินตลาดไหม
ก็
ชอบเหรอ สนุกไหม
สนุก
สนุก
ในตลาดเห็นอะไรมั่งครับ
เห็นของนบีเห็นของเต็มไปหมดเลย
เออ
นบีก็ดีใจ
โอ้ยดีใจเลยเหรอ ใช
อ่าดูนะนบีชอบดอกไม้นบีว่าจะมีน้ำป่า
่ อ๋อเดี๋ยวใจเย็นลูก โอเค
อาพีอาพีอาพี
น้องพีงงไหมว่าทำไมทุกคนถึงมาถ่ายรูปน้องพีเต็มไปหมดเลย
เพราะว่าพ่อพ่อหล่อหรือเปล่าเพราะว่าพ่อพ่อหล่อหรือเปล่า
ใช่ เพราะว่าน้ำพี่หล่อเหมือนกันเพราะว่าน้ำพี่หล่อเหมือนกัน
อ๋อ
จบแล้วนะคะจบแล้วนะคะก็ใหม่ครับ
อาทิตย์หน้านะครับ
โอเคค่ะ
Beam Oil Channel
แย่
เจอกัน
จ้า
เอา